สวัสดีค่ะ เอาแล้ว DSI เดินเครื่องไขคดีแตงโม จากกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ซึ่งล่าสุดมีความคืบหน้าของคณะสืบสวนในคดี โดยพตต.ณัฐพล ดิษยธรรม ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครอง ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าทีมสืบสวน ข้อเท็จจริงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทีมสืบสวนเน้นการตรวจสอบตามหลักนิติวิทยาศาสตร์เช่นตำแหน่ง จี พี เอส บนเรือและข้อมูลในระบบคลาวด์ด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศ เอ็ม แอล เอ ที เพื่อรวบรวมหลักฐานที่ถูกต้องและได้ใช้ใช้ได้ในกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้มีการวางมาตรการคุ้มครองพยานสำคัญเนื่องจากมีพยานที่ต้องการให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ข้อมูลที่รอบด้านและเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย พร้อมตรวจสอบที่เกิดเหตุจริงโดยล่องเรือและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเช่นเลเซอร์สแกนสามมิติและโดรนเพื่อเก็บข้อมูลภูมิประเทศตั้งแต่ร้านอาหารบ้านตานิดถึงสะพานพระรามแปดโดยเทคโนโลยีนี้มีความแม่นยำระดับมิลลิเมตร กระบวนการทั้งหมดแสดงถึงความพยายามในการสืบสวนคดีด้วยความรอบคอบโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดีในชั้นศาลที่กำลังดำเนินการอยู่ในส่วนของผู้ต้องสงสัยหลักแต่เน้นการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อหาคำตอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเชื่อมโยงหรือการบิดเบือนหลักฐานในคดีนี้ ยืนยัน DSI จะไม่เป็นการไปยุ่งหรือเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ถูกดำเนินคดีในสำนวนหลักซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการในชั้นศาลเพราะจะมุ่งเน้นสืบสวนไปที่มีการร้องขอว่ามีกลุ่มที่บิดเบือนในในการกระทำนี้หรือมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือไม่และเน้นไปที่กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ